ไม่จ่าย โควิดติดเป็นพักตัวก็ไม่ให้ ยังมีใหญ่
ครับผม ที่ รับงานจากทางตะวัน และทางตะวันรับงานไปก็ แต่นี้พวกลูกน้อง ไม่ฟังเร่งใจร้อนนิดมาครับผม
ไม่เป็นไรคือตอนนี้เขามากันแล้วล่ะค่ะคือพี่ก็ลองคุย
ครับผม ครับ ครับ
ไม่ก็ได้จะได้ได้ยินกันทั่ว
ครับครับครับ ว่าพวกเราได้มาที่กรมแรงงานแล้วนะเรามีเจ้าหน้าที่ฝ่ายเรื่องเงินเนี่ยกำลังดำเนินการเขาบอกพวกเราเนี่ยนะรีบร้อนไปก็จะมาชี้แจงให้ฟังเนี่ยพวกเรารีบร้อนไปนิดนึงนะ จะรอคำตอบวันนี้หรือเราจะยังไง
อยากได้คำตอบชัดเจนนะครับว่า
ฟังนะ ก็คือตอนนี้คือ เจ้าที่บริหารของการตะวันนะครับบอกผมว่า บอกให้ยุติงานตรงนี้นะยุติงานตรงนี้สั่งระงับเงินนะจ่ายเงินที่ค้างงวดที่สามสิบแล้วก็สามสิบคืองวดจ่ายที่ห้านะครับจ่ายสามก็จะจ่ายให้นะครับนะก็จะจ่ายให้ แล้ววันที่สองก็ขอเอกสารค่าแรงอะไร
ที่เราจะยอมรับว่าขาดสภาพคล่อง
ครับผม
เราก็เลยต้องไปพึ่งของบริษัทนายจ้างคือทานตะวัน
ครับผมครับ
แต่ทานตะวันจะรับปากจะให้เราใช่ไหม
ใช่ครับผมก็ให้เรายุติ
นะคะที่มันถึงกำหนดจ่ายแล้วเมื่อวันที่สามสิบตุลา
สามสิบถูกต้องครับ
อ่าสามสิบตุลา
ครับ
ดังนั้นก็คงต้องเนี่ยเคลียร์ประเด็นค่าจ้าง
ครับและการทำงานต่อไปตอนนี้ก็คือทางดาราบอกว่าจะรับพนักงานของที่ทำงานแล้วแต่พนักงานนี้จะโอนให้เข้ากับบริษัททานตะวัน นะ แต่เขาบอกมีข้อแม้นะจะรับ
แล้วเจ้าหน้าที่บอกเห็นคุณทำงานไม่ดีอ่ะ ไม่เอาฉันขอเปลี่ยนผู้รับเหมา หนูก็ไม่ต้องจ่ายอะไรพี่เพราะหนูไม่จ้างพี่เลย
ทางทานตะวันเขาทำไมเขาต้องเอ่อ
เขาเป็นซะก่อนครับ
เอ่อ เป็นเป็นเป็นคนจ่ายจ่ายค่าแรง
ใครเป็นคนจ่ายค่าจ้างคุณเอางี้ก่อน
เอส พี จี เป็นคนจ่ายแต่ว่า
ทานตะวัน
ก็ไม่ได้เกี่ยวกับลูกน้องพี่แล้วหนูเป็นแค่คนที่ทำสัญญากับคุณแต่ถ้าหนูไม่จ่ายคุณคุณต้องมาฟ้องหนู แต่คุณน่ะต้องไปฟ้องนายจ้างนะแต่ต้องไปศาลไม่ใช่ฟ้องที่นี่เพราะเจ้าหน้าที่จะดูแลแรงงานแต่นายจ้างคุณก็ฟ้อง
คือคือเราข้ามขั้นตอนไม่ได้เพราะว่าผมไม่มีเงินไง เงินเดือนที่สมควรจะได้ยังไม่ได้ได้ใช้เลยอ่ะ
คุณก็ต้องฟ้องเถ้าแก่คนนี้แหละ S เนี่ย เอส พี จี เอส พี จี เนี่ยต้องไปฟ้องศาลกับทานตะวัน
ครับผม การทำงานเสร็จอ่ะเบิกเงินประกันงานอ่ะเขาก็จะเอามาจ่ายแต่ทาง ทางไทยนิปปอนเพื่อให้ครับอันเนี้ย ที่ว่าทำงานดีมาตลอด ก็เลยไอ้นี่ครับเลยเอาครับผมอ่ะพูด